สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์นี้นะคะรายการเพื่อคิดก็แนะนำอาชีพง่ายๆให้แก่คุณนะคะนั่นก็คือการขยายพันธุ์ต้นไม้ขายแบบวิธีง่ายๆนะคะซึ่งก็มีการตอนการปักชำแล้วก็มีการแยกหน่อนะคะแต่สำหรับการตอนนั้นอาจจะยากสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีความชำนาญโดยตรงคุณก็สามารถจะเลือกวิธีอื่นเช่นการแยกหน่อหรือว่าการปักชำเป็นวิธีการง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการแต่ละอย่างเนี่ยเหมาะกับต้นไม้ประเภทไหนนะคะไปติดตามชมเลยค่ะ
การขยายพันธุ์ไม้ด้วยการปักชำเหมาะสำหรับใช้ในร่มโดยการตัดกิ่งก้านของลำต้นหรือบางครั้งอาจใช้ลำต้นในการปักชำได้ด้วยมีดหรือว่ากรรไกรที่มีความคมเพื่อไม่ให้แผลช้ำและเกิดการเสียหายจากนั้นก็นำกิ่งที่ตัดไปปาดกับปูนขาวเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราแล้วจึงนำไปปักในดินที่เตรียมไว้ซึ่งอาจจะใช้ดินร่วนผสมกับเปลือกมะพร้าวหั่นเปลือกถั่วแกลบขาวและอาจผสมแกลบดำลงไปด้วยเพราะแกลบดำนั้นจะช่วยป้องกันเชื้อราได้เช่นเดียวกับปูนขาวต้นไม้ง่ายๆที่เราสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำนะคะก็ได้แก่ชบาเฟื่องฟ้าพู่ระหงชวนชมและไม้แขวนชนิดต่างๆเช่นเป็นต้นว่าเปปเปอร์เดฟพลูทองและราชินีหินอ่อนเป็นต้นค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเพราะสามารถจะทำได้ง่ายและได้ผลเร็วนะคะก็คือการแยกหน่อซึ่งไม้ที่นำมาขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ได้ต้องเป็นไม้ที่มีหน่ออย่างเช่นเฟิร์นข้าหลวงพุทธรักษาหมากผู้หมากเมียกาบหอยคทาเงินและคทาทองเป็นต้นการแยกหน่อดูจากหน่อที่มีใบขึ้นแล้วจึงจะเหมาะที่จะแยกเพราะถือว่าหน่อนี้มีความแข็งแรงแล้วเมื่อเราเลือกหน่อได้แล้วก็ให้ลองขุดดูนะคะว่ารากลึกหรือไม่ลึกถ้ารากไม่ลึกมากนักก็ให้ขุดขึ้นมาแล้วก็สะกิดหน่อออกนะคะแต่ถ้าเราเห็นว่ารากเนี่ยลึกก็ให้ใช้วิธียกขึ้นมาทั้งหมดแล้วสลัดให้ดินหลุดให้หมดแล้วจึงสะกิดหน่อออกเพื่อป้องกันรากขาดและหน่อช้ำจากนั้นจึงนำลงดินที่เตรียมเอาไว้ค่ะ
ก็ใส่ปุ๋ยให้เขามียาบ้าง อย่างอย่างที่เราตัดเอาไว้แล้ว เราก็ต้องเอาปูนทาต้นแม่ด้วยนะคะ กันน้ำซึมเข้าไปทำให้ต้นเน่า อันนี้เฉพาะที่แยกหน่อนะคะ แต่ถ้าสำหรับกิ่งตัด ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ใช้ใส่ปุ๋ยข้างล่างรดน้ำให้สม่ำเสมอ แค่นั้นค่ะ